และซีรีส์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้คือซีรีส์ที่จะมาในร้านค้าของ Token Shop เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PointBlank ของเรานะครับผม ซีรีส์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าตอนนี้ก็คือไอเทมที่ขายในร้านค้าของToken Shop นะครับผมเนาะซึ่งก็จะมีรายละเอียดตามนี้แหละครับผมเนาะ มีอาวุธอยู่ด้วยกัน 5 กระบอกนะครับผมเนาะมีกระเป๋าเพิ่มเลือดแล้วก็มีแฟงเบดด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็มีไอเทมในการมองเลือดด้วยนะครับผมอันนั้นเป็นถาวรนะครับผมนะอ่ะซีรีส์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าตอนนี้เราจะต้องใช้เหรียญโทเค็นนะครับผมในการแลกปืนพวกนี้มานะครับซึ่งอาวุธปืนที่จะสามารถแลกถาวรได้นะครับเท่าที่ข้อมูลผมได้มานะจะมีปืนอยู่ทั้งหมด4กระบอกนะครับแล้วก็มีเครื่องประดับ1ชิ้นนะครับผมเนาะเริ่มด้วยกระบอกแรกเลยที่สามารถแลกถาวรได้นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับผม Zombie Slayer อันนี้สามารถแลกถาวรได้นะครับสำหรับ Zombie Slayer นะแลกถาวรได้กระบอกที่2ก็จะเป็น T77 นะครับที่สามารถ T77 ขอโทษ SS3 ขอโทษ SS3 นะครับที่สามารถแลกเป็นถาวรได้โดยใช้เหรียญโทเค็นนะครับผมเนาะ แล้วก็กระบอกที่4ก็จะเป็นสไนคานะครับกระบอกที่3จำความจำลืมอ่ะก็กระบอกที่3ก็จะเป็นสไนคานะครับผมเนาะ TSR ที่สามารถแลกถาวรได้นะครับผมนะสามารถแลกถาวรได้ นะครับผมนะ ใครที่ไม่มีก็สามารถแลกได้นะครับแต่ถ้าใครมีแล้วผ่านได้นะแต่ถ้าอยากจะสะสม จัดไปครับผมแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนั่นก็คือ T77 นะครับที่สามารถใช้เหรียญโทเค็นในการแลกถาวรได้นะครับสำหรับปืนเนี่ยครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะทั้ง4กระบอกส่วนอย่างที่5มันคือไอเทมในการดูเลือดนะครับอันนี้สามารถแลกถาวรได้นะครับผมเนาะ แต่ว่ามันจะซ่อมด้วย cash นะครับ 1% ต่อ3 cash นะครับผมเนาะโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือ บาเลตอันนี้ ไม่มีให้แลกถาวรนะครับอันนี้ไม่มีให้แลกถาวรนะครับข้อมูลที่ได้มานะไม่มีให้แลกถาวรนะครับผมอันนี้ คงแลกเป็นวันนะครับผมเนาะส่วนแฟงเบด ไม่มีข้อมูลว่าได้ถาวรนะไม่มีข้อมูลว่าได้ถาวรน่าจะขายเป็นวัน เดี๋ยวยังไงติดตามรอดูที่ร้านค้า item shop อีกทีไอ token shop อีกทีหนึ่งละกันนะครับผมเนาะส่วนไอเทมกระเป๋าพยาบาลเนี่ยแน่นอนแหละมันคงไม่ถาวรหรอก <laughs> ถ้าถาวรก็เฮไอเทมดูเลือดไม่เลือกก็แลกอันนี้ก่อน <laughs> นะก็จะเป็นลาย PointBlank นะครับผมนี่เป็นไง สวยไหมเป็นการ์ตูน comic ของ เกม PointBlank เรา ซีรีส์นี้ ไม่มีลายอะไรนะครับผมไม่มีลายไม่มีขอโทษ ซีรีส์นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับผมเนาะเดี๋ยวให้ดูนะไม่มีเอฟเฟกต์จริงเห็นไหมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับไม่มี นะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ปืนที่จะแลกใน Token Shop นะครับผมเนาะเดี๋ยวก็ดูรายละเอียดที่หน้าเว็บอีกทีหนึ่งละกันเนาะวันที่มันเข้าจริงนะครับผมเนาะ ก็สำหรับใครที่ Pre-order Battle Pass เนี่ยคุณก็จะได้เหรียญ ไม่ใช่อันนี้คุณจะได้เหรียญ หน้าไหนวะ <laughs> มีไหนวะเดี๋ยว อ่ะอันเนี้ยแหละอันเนี้ยใครที่ Pre-order Battle Pass นะครับผมเนาะ Pre-order Battle Pass เนี่ยคุณจะรับของขวัญพิเศษนั่นก็คือรับฟรี250โทเค็นนะครับก็คือเหรียญ PBIC โทเค็นนั่นแหละที่เราจะ เอาเข้าไปแลกในร้านค้า PBIC Token Shop นะครับผมเนาะก็คือถ้าคุณ Pre-order คุณก็จะรับฟรีไปเลย250ชิ้นฟรีๆไม่ต้องทำอะไรแค่ Pre-order นะครับผมเนาะส่วนวิธีการเก็บ เหรียญโทเค็นเนี่ยครับก็มันจะมีรายละเอียดตามหน้าจอที่ผมให้ท่านผู้ชมดูณตอนนี้เลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยก็คือเมื่อเรา Pre-order นะครับเราก็ Pre-order Battle Pass นะ เราก็รับไปเลย250โทเค็นนะครับผมแล้วก็รางวัลจาก Season Pass ก็คือเวลาเราปลดล็อก Season Pass ก็จะได้เหรียญโทเค็นไปด้วยแล้วก็ quest รายวันของ Season Pass นะครับ quest รายวันเฉพาะผู้ซื้อ Battle Pass Premium Pass จะได้รับโทเค็นหลังทำ quest เสร็จนะครับแล้วก็ quest รายสัปดาห์ของ Season Pass นะครับผมเนาะ quest รายสัปดาห์เฉพาะผู้ซื้อ Premium Pass รับเหรียญโทเค็นหลังทำ quest เสร็จแล้วก็บัตรภารกิจ Season Pass นะครับบัตรภารกิจพิเศษในฤดูกาล Season Pass รับ PBIC โทเค็นหลัง สำเร็จบัตรภารกิจนะครับผมแล้วก็ solo match เล่นในโหมด rank อ่ะเล่นในโหมด rank ถึง rank ตามที่กำหนดคุณก็จะได้ไปเลยนะPBIC โทเค็นเพิ่มเติมก็คือได้เหรียญนั่นเอง ณตอนนี้นะมีข้อมูลให้ท่านผู้ชมรับทราบอยู่เท่านี้วิธีที่จะหา เหรียญโทเค็นนะครับเนาะมีทั้งหมดกี่วิธี1 2 3มีทั้งหมด6วิธีแล้วแน่นอนมันจะมีวิธีที่7มานะก็คือเปิดกล่องเพื่อหาเหรียญอันเนี้ยไม่ต้องห่วงมันมาแน่นอน <laughs> มันมาแน่นอนครับรอได้เลยนะครับผมเชื่อผมยังไงก็มาครับผมนะมาแน่ๆเชื่อผมดิ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันดีกว่าเอาซีรีส์ใหม่ไปเล่นนะครับผมไป โอเคครับผมก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ คือหน้าตาของปืนที่จะขายในร้านค้า PBIC Token Shop ของเรานะครับนะอันนี้เครื่องประดับนะเห็นไหมโอ้โหดูเครื่องประดับดิมีการไต่เชือกด้วยตุ๊บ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 เป็นไง ตัวละครมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนี่ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์แล้ว ก็คือมีแค่ลายกับถาวรแค่นั้นเลย โอ้ใครวะ อ๋อมันอยู่ไหนวะนะเอาหายไปไหนวะนะ แต่มันซ่อมแคสนะมันซ่อมแคส สำหรับ เครื่องประดับนะครับมันจะซ่อมแคสนะ อุ้ย ไม่น่าโผล่ไปเลยหัวแตกแล้วสไนอะบาเลตแล้วล่ะผมมีอะบาเลตแล้ว Headshot ไปดี เป็นไงล่ะเจอบาเลสไปสิเจอบาเลสผมไปสิ อุ้ย ไม่โดนพี่อมตะว่าวะพี่อมตะว่าว ยังไม่โดนอ่ะนี่อันนี้ฝังเบรสนี่ฝังเบรสเป็นไงเป็นลายการ์ตูน comics นะ <laughs> พูดธรรมดาก็ได้มั้ง อย่าบังอย่าบังเพื่อนอย่าบัง อุ้ยอุ้ย ไม่เห็นว่ะ เอา มันปิงหรือผมปิงวะมันปิงใช่ไหม เหลือ1 นาทีจะจบเกมละใส่สูงก่อนใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อนสวป โหโหโหโผล่มา ไม่โผล่มาวะ เฮ้ย ไม่มีใครเห็นผมมั้ง เหลือ20 กว่าวิจะจบแล้ว โอ้โหมีแต่ควันว่ะไม่เห็นอะไรเลยวะ เหลือ19 วิสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่ง อุ้ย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 ข้างหน้าใครยิงวะอุ้ยอุ้ย ยิงแม่นซะเหลือเกินผมเนี่ยมาต่อกันอีกเกมนึงครับผม รอบนี้เป็น SS3 นะรอบที่แล้วกี้ก็รอบที่แล้วเล่น SS3 แล้ว แล้ว <laughs> เปลี่ยนไปเล่นบาเลสนะรอบนี้เป็น SS3 นะครับผม เดี๋ยวก็เปลี่ยนเล่นไปเรื่อยๆนะ ใครจะบ่นมัน ไม่โดนหัวแต่โดนตัวอุ้ย อักบาว่ะ อ๋อ อักบาโอ้ปิดระเบิดซะด้วย ใครอยู่ข้างหน้าผมวะ ต้องให้ได้3เนี่ยแหละเล่นเข้ามือสุดแล้วสำหรับผมอะ damage มันแรง damage มันแรง พี่อย่าขัดดิพี่อย่าขัดดิโอ้โหจะตายแล้วนะ คือเลือดเหลือหน่อยนึงอะ ฟันแจกันเลย อุ้ย ไปอยู่อะไรตรงนั้นวะน่ะ <laughs> มันไปนั่งแอบอะไรตอนนั้นนะเพื่อน โอ้ไม่ได้บุกเลยทีมผม เอาเรียบ ผมมาหายเรียบเลย ใส่กระสุนใส่กระสุน ตบเลือกก่อนตบเลือกก่อน อุ้ย ยิงกับบานล้านเลยวะ เอา มันมีปืนแล้วมั้งวะ <laughs> มันมีที77หาก่อนนะโอเค มันมีที77แล้วก็มีคา โอ้ย แล้วก็มีปืนอะไรวะ <laughs> ความจำสั้นผมเนี่ย อุ้ย แตกว่ะ ไม่น่าถามเลย แตกเลยครับ อุ้ย มันไม่ใช่แนวมันยิงนะที77เราเนี่ย <laughs> มันมีปืนอะไรวะ มันมีสไนนะใช่มันมีสไนใช่มีอะไรวะ หาสไนก่อน เอาคาเนาะเพราะว่าเราเล่นบาเลตไปแล้วเอาคาแล้วกัน จะได้ยิงใครไหมเนี่ย ช่องแคบมาริกา โดน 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 นี่กี่นัดเนี่ย5 นัดโอเค มันตัวถาวรนะมันเลย5 นัดอะ มีใครจะโผล่มาตรงนี้อีกไหมโอ้โหอมตะซะด้วย อ๋อไม่ใช่คนเหรอ <laughs> ไม่ทันไม่ทัน มันวิ่งเร็วกว่า ตาผมอีก เรียบร้อย ช้าไปน้อง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยมือไม่ขึ้นยังวะ <laughs> ได้ซีรีส์ใหม่แล้วทรงพลังหัวแตก ได้ซีรีส์ใหม่แล้วมันทรงพลังวะน้อง ไม่เห็นอะไรไหมมันบังวะ เรียบร้อยดีมาก จบเกมซะแล้ว เราปิดท้ายกันที่โหมดสไนละกันครับผมเนาะ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะบาเลโอ้โหเลย4ดีว่ะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ บาเลลายใหม่ตัวเอง จะล่วงก่อนไหมวะเนี่ยตอนนี้นะ อ๋อโถ่เอ้ย เรียบร้อยไปสิ อุ้ยเรียบร้อย หลับทีเดียวเลย เขาเรียกว่าไอ้พวกสิงปืนไว เอา headshot เฉยเลยวะ ให้เพื่อนมันยิงไปเถอะ <laughs> เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นให้เพื่อนมันยิงไป เอาปืนผมไหม <laughs> ผมมาได้ไหมเพื่อน ไม่มีมาเลยข้างบนอ่ะ เฮ้ยรออยู่มาดิ ผมนี่ตั้งบาเลตรอเลยนะยิงปั้งเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ไม่มีใครมาข้างบนเลยปะ เขากลัวใช่ไหม โอ้ไม่มีใครมาแล้ววะ ไม่มีใครมาจริงนะ โดนเละเลยน้ำเงินนะ ว้าย ไอเราก็แม่นซะเหลือเกินบาเลตเนี่ย เปลี่ยนเป็นคาก็ได้มั้งผมว่านะ มันไม่น่าอุ้ย จะตกใจหมด เล่นบาเลตนั่นแหละ <laughs> อุ้ย เสียไป3นัดเพื่อเธอคนเดียวเลยเนี่ยเอ้ย4นัด4นัด3ที่ไหน เอามา <laughs> ไม่ทันว่ะ เอาบาเลตลายใหม่เปล่าตัวเอง อุ้ย โอ้โหโดนคายิงว่ะติดกำแพงเลยเพื่อน อย่าบังอย่าบังอย่าบัง เห็นแล้วมันเห็นแต่ตูด อุ้ย ขยับเมาส์ไม่ทันว่ะ ถ้าขยับทันน้องเอ้ย ไอเราก็เป็นสิงปืนช้าซะด้วยสิไม่ใช่สิงปืนไวนะสิงปืนช้า อัดตัวไปเลยไม่ต้องเลง โอ้ใครวะนะ โอ้ โดดเป็นโจ้เลยเว้ย เฮ้ย หน้าเด้งว่ะ เอ็งรอดจากบาเรตของข้าได้เยี่ยงไร <laughs> ไอ้เหี้ยดูละครไทยเยอะไปกูเนี่ย ข้างบนมีเห็นแวบๆน้ำเงินเมื่อกี้ออกมาแล้วใหม่แล้วป่ะตัวเอง ตายไปแล้ว แต่กูก็ยิงแม่นซะด้วยเพื่อน แม่นชิบ แม่นซะไม่มีอ่ะ M200 เล่นได้นะแต่บาเลตเล่นกากมาก อุ้ย ไอคนอื่นมันยิงแม่นจังวะ <laughs> ไอที่เรากระโดดไปนี่เรียบร้อย มาตัวสุดท้ายเอาเสมอว่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
PB Point Blank ดินแดนแห่งความมันระเบิดควันระเบิดแฟทุกวินาทีที่มันลืมวัน PB Point Blank เสียงปืนกระหึ่มฟ้าอยู่ที่มือทีมเปิดนำพาทีมเราคว้าชัยมา PB Point Blank ยิงยิง Go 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 go.